ชีวิตคุณอาจไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป
ทุกการคลิก
การไถ การหยุดดูเพียง สาม วินาที มันถูกรวบรวมและแปลงเป็นข้อมูล
เพื่อให้ เอ ไอ
คาดเดาอนาคตของคุณได้แม่นยำกว่าตัวคุณเอง
แล้วชีวิตนี้
มันยังเป็นของคุณอยู่ไหมเคยรู้สึกไหมว่าโฆษณาบางอย่างมันรู้ใจคุณที่คุณจะรู้ด้วยซ้ำ
คุณ ก่อน
ลองคิดดูสิคุณเพิ่งคุยกับเพื่อนเรื่องอยากไปเที่ยวทะเลไม่กี่นาทีต่อมา Instagram ก็แสดงโฆษณารีสอร์ทให้คุณทันที
คุณ อีก อินส
มันคือเรื่องบังเอิญจริง
มัน
ๆ หรือ หรือมีใครกำลังฟังอยู่
The
Age of Surveillance Capitalism คืออะไร
ผู้เขียน
Shoshana Zuboff บอกว่าไม่ได้อยู่ในยุคเทคโนโลยีเพื่อเสรีภาพอีกต่อไป
เราไม่
แต่เรากำลังอยู่ในยุคทุนนิยมสอดแนม
ไป
หรือ surveillance capitalism ข้อมูลส่วนตัวของเราเป็นวัตถุดิบทางเศรษฐกิจโดยที่เราไม่รู้ตัวบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่เช่น
ที่ กลาย บริ
Google Facebook Amazon ไม่ได้เพียงแค่ให้บริการฟรี แต่พวกเขากำลังสกัดพฤติกรรมของเรา
กำ
วิเคราะห์เดาอนาคตของเราเพื่อขายต่อให้กับโฆษณาเราจึงไม่ใช่ลูกค้าของแพลตฟอร์มเหล่านี้เราเป็นสินค้าที่ถูกขายให้กับธุรกิจรายอื่นต่างหากเบื้องหลังโฆษณาคือการควบคุมความคิด Zuboff บอกว่าสิ่งที่อันตรายไม่ใช่แค่การเก็บข้อมูล
คาด เพื่อ เรา แต่ เบื้อง คิด สิ่ง
แต่คือสิ่งที่เรียกว่าดัดแปลงพฤติกรรมหรือ
การ
behavioral modification
เช่น
ถ้าแพลตฟอร์มรู้ว่าเหงา
คุณ
มันจะเสนอสินค้าที่ปลอบโยนคุณ ถ้ามันรู้ว่าคุณเพิ่งทะเลาะกับแฟน มันอาจแสดงโฆษณาคอร์สรักตัวเองหรือแม้แต่แอปหาคู่มันไม่เพียงสะท้อนสิ่งที่คุณเป็นมันเริ่มสร้างคุณให้เป็นแบบที่มันต้องการทางจิตวิทยาคือรูปแบบหนึ่งของการบงการอย่างแยบยลหรือ
หรือ มัน แต่ ใน นี่
psychological nudging กำไรจากความเงียบของเรา surveillance capitalism ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เงียบที่สุดในตัวเรา
กำ เรา การไม่รู้
การไม่ตั้งคำถามและการยินยอมแบบเงียบๆครั้งที่เรากดยอมรับเงื่อนไขโดยไม่อ่าน
ทุก
ทุกครั้งที่เราโพสต์ชีวิตลงออนไลน์